สวัสดีครับ พบกับ sportbar update ในค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบ ตุลา สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ หากเสียง ambient เสียงรอบข้างตอนนี้จะมีเสียงน้ำจ๋อมแจมจ๋อมแจม เพราะว่าผมก็อยู่ในบ้านที่น้ำท่วมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ชาวบ้านให้กับประชาชนให้กับคนไทยนะที่ประสบ เคราะห์กรรมเดียวกันกับผมเนาะที่เจอน้ำท่วมก็ขอให้สู้ๆครับ ขอให้ผ่านกันไปให้ได้ มาที่คู่หลักที่เราจะพูดถึงในวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็คือ ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ เปิดบ้านเอาชนะหงส์แดง เก็บสามคะแนนสำคัญทวงจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะครับ โอเคนะครับ เปิดฉากมาแค่หนึ่งนาทีครับ อาร์เซนอลก็ได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่มาร์ตินโอเดการ์ดครับจ่ายทะลุในเขตโทษฝั่งซ้ายกับกาเบรียลมาตินเดลี่ครับยิงเข้าไปด้วยขวาตรงตะข่ายนำเข้าไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จังหวะนี้ต้องชม ทางด้านมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับจ่ายบอลได้แบบฉลาดมากเลยนะครับ ดึงจังหวะรอให้มาร์ตินเดลี่เนี่ยวิ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็แทงทีเดียวทะลุยิงได้เลยครับ ส่วนตัวผู้รักษาประตูนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากนั้นในนาทีที่ สามสิบสี่ ครับ เสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เมื่อเทนต์อเล็กซานเดอร์ครับยิง เปิดจากแดนตัวเองขึ้นหน้ามาครับบอลกระดอนพื้นครับหลุยส์ดีอาร์ตโฉบเข้ามาในเขตโทษก่อนเปิดเข้ากลางให้กับดาวินนูเยสชาร์จเข้าไปครับลูกนี้ก็ตีเสมอเป็น หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งเข้าสู่ช่วงทดเวลาเจ็บครับในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกห้า แล้วก็อาร์เซนอลขึ้นนำอีกครั้งจากจังหวะโต้กลับเร็วของมาร์ตินเนลลี่อีกครั้งครับมาร์ตินเนลลี่นี่มีความเร็วสูงมากครับพาบอลเข้ากรอบเขตโทษในฝั่งซ้ายก่อนก่อนจะล็อกหลบกองหลังลิเวอร์พูลแล้วก็ผ่านบอลมาที่เสากลางให้กับบูกาโยซาก้ายิงจ่อๆเข้าไปจบครึ่งแรกครับอาร์เซนอลนำไปก่อน สอง ประตูต่อหนึ่ง จากนั้นในนาทีที่ ห้าสิบสาม ครับลิเวอร์พูลตีเสมอได้ สองสอง เมื่อเดียโก้โชต้าจ่ายบอลทะลุมาให้โรเบโตเฟอร์มิโนแต่งบอลเข้ากรอบเขตโทษก่อนจะยิงด้วยขาซ้ายครับเข้าไปอย่างเฉียบขาดโร เบโตเฟอร์มิโนชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าฟอร์มดีมากๆนะครับมาถึงนาทีที่ เจ็ดสิบหก ครับทางด้านอาร์เซนอลก็ปรูพรมปรูพรมปูพรมบุกอย่างหนักเลยแต่ว่าทางด้าน ลิเวอร์พูลก็เคลียร์ไม่ขาดคือโดนยิงแล้วยิงอีกนี่จนจังหวะสำคัญครับอาร์เซนอลก็ได้ลูกจุดโทษจากจังหวะที่กาเบรียลเคซุสครับโดนติเอโกอาคันทาร่าทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษแล้วก็บุกโยซาก้าครับเป็นผู้สังหารเข้าไปนำไปอีกครั้งเป็น สาม ประตูต่อสอง จบเกมทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ครับอาร์เซนอลเอาชนะลิเวอร์พูลไป เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ คะแนนครับกลับไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหลังจากที่โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้แซงมาในเมื่อวันก่อนนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเรื่องของประตูของมาร์ติเนลลี่เนี่ยยิงแค่ในนาทีที่ ห้าสิบแปด ถือเป็นประตูที่เร็วที่สุดที่อาร์เซนอลทำประตูลิเวอร์พูลได้ในการเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนในแดนกลางของ วันนี้ทั้งหมดทั้งเกมของของอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะดูลื่นไหลอาจจะดู ต่อสู้ได้ดีกว่าทางด้านลิเวอร์พูลเรามามองกันที่ว่าใครเป็น key man ครับก็คือกรานิต ชาก้าครับอดีตเขาเป็นกัปตันทีมแล้วก็โดนโดนคำวิจารณ์อย่างสูงทำให้ปีต่อมาในปีที่แล้วเมื่อต้นฤดูกาลนะครับทางด้านอาร์เตต้าก็ให้ผู้เล่นในทีมโหวตว่าจะเอาใครเป็นกัปตันทีมดีก็เป็นมาร์ตินโอเดกาครับจากเพื่อนๆแต่สุดท้ายแล้วหากชมกันจริงๆหากดูมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงปัจจุบันเนี่ย คนที่เป็นกำลังสำคัญคนที่เป็นหัวใจของทีมน่าจะเป็นกรานิต ซาก้าที่เล่นได้ดีวันดีคืนนะครับจังหวะเกมรับก็ทำได้ดียิ่งพอได้โทมัสปาเตมาคุมเกมจังหวะในแดนกลางเขายิ่งโดดเด่นทั้งสอดไปยิงประตูทั้งการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมนะครับ ขออภัยแล้ว ขามัน ต้องยกสูงนิดนึงมันเปียกน้ำอ่ะอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือทางด้านของโทมิยาสึครับโทมิยาสึเนี่ยเป็นกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเขาเล่นได้ทั้งแบ็คขวาเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แล้ววันนี้ถูกนำไปเล่นเป็นแบ็คซ้ายทางด้านเคเลนเทลนี่ก็คงจะงงเหมือนกันครับว่านอกจาก ชินเชนโก้แล้วเนี่ยยังต้องแย่งตำแหน่งกับโทมิยาสึอีกแล้วเขาทำผลงานได้ดีครับซาร่านี่เล่นไม่ออกเลยนะครับในการเจอกับโทมิยาสึ ทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลก็ใช้แผนเดิมจากแมตช์ที่ชนะเรนเจอร์มานะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ว่ายังทำเกมได้ไม่ดีนะจนกระทั่งมีการขยับดิโก้โชต้ามาเล่นทางทางริมเส้นเขากลับทำผลงานได้ดีกว่าแมตช์นี้ต้องบอกว่าน่าเสียดายครับหลังจากที่ดีอาร์ตโชว์ฟอร์มได้ดีก็ดันมาเจ็บหลังจากดีอาร์เจ็บเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนก็เจ็บอีก ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลตอนนี้ตกอยู่ในสภาพที่ มันย่ำแย่เสียเหลือเกินครับส่วนนักเตะอีกคนที่ฟอร์มไม่ดีเอาเสียเลยนะครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาจนถึงปัจจุบันนั่นก็คือ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับยังโชว์ฟอร์มเหมือนในสัปดาห์ขออภัยครับยังโชว์ฟอร์มได้ไม่เหมือนในฤดูกาลก่อนๆที่ผ่านมานะครับหมดสัปดาห์นี้หมดแมตช์นี้เจอร์เกนคล็อปป์บอกว่า ผลจากความไม่แพ้ในในแมตช์นี้นะครับทางด้านของทีมเขาให้สัมภาษณ์เลยครับว่าเขายกธงขาวแล้วครับสำหรับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของปีนี้ ก็ ไม่รู้ว่ายกธงขาวจริงหรือเปล่าแต่ว่าแต้มมันตามหลังจ่าฝูงเนี่ยถึงสิบสี่คะแนนเลยทีเดียวครับเขาบอกว่ายากพอสมควร อย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาประกาศแบบนี้เพื่อลดความกดดันให้ให้ทีมตัวเองนะครับ แต่อีกแบบหนึ่งก็คือเขาอาจจะยอมรับความจริงครับว่าปีนี้มันมันไม่มันไม่โอเคเลยสำหรับทีมครับและนี่คือคลิปนี้ครับเรื่องราวของอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลอาร์เซนอลสามลิเวอร์พูลสองสวัสดีครับ